ปฐมบทเมื่อนักล่าสังหารกลายเป็น นักล่ารับจ้าง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 30 ตอนจบ เวลาตอนนั้นเพิ่งจะ 2 ทุ่มสิ้นเสียงเครื่องบินพลันความเงียบก็เข้าปกคลุมต่อนักล่ารับจ้างทั้ง 12 คนต่างมีกำลังใจที่ฮึกเหิมความสำเร็จในภารกิจตั้งแต่เริ่มแรกมากระทั่งส่งนักบิน F4 เครื่องนั้นกลับไปได้แล้ว เกมที่กำลังจะเล่นต่อไปนี้นั้นมันเป็นเกมประเภทนอกบทแม้ว่าเงินรางวัลจากการทำงานในครั้งนี้จะรอให้ไปรับอยู่แล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่สนใจที่จะไปรับมันมันเป็นความสบายอย่างหนึ่งของพวกเขาที่จะได้มีโอกาสเข่นฆ่าศัตรูเล่นในสถานการณ์ที่ได้เปรียบแบบนี้ซึ่งมีไม่บ่อยนักและที่น่าสนใจที่สุดก็คือศัตรูพวกนั้นมันคือไอ้แก่เวียดกงนักรบอันธพาลผู้มาจากเวียดนามเหนือ ความแค้นเก่าๆตั้งแต่ครั้งอยู่ในเมืองไทยและเข้ามาทำการรบในลาวมันระอุครุกรุ่นอยู่ตลอดเวลาที่หายใจเข้าออกดังนั้นจึงไม่แปลกเลยว่าในการดับสูญไอ้แก่เวียดกงลงได้แต่ละศพนั้นมันช่างเป็นความสุขสบายเหลือเกินซึ่งความสุขแบบนี้พวกเขาไม่ค่อยมีโอกาสจะหาได้ง่ายๆเสียด้วยสิแต่วันนี้โอกาสทองกำลังบรรเจิดจ้าจึงต้องอยู่รับให้เต็มอิ่มเสียก่อนนั่นเอง ในความย่ามใจหรือความยินดีนั้นพวกเขาไม่ได้ประมาทกันเลยการขยายแนวโจมตีแล้วลุกลงต่ำเข้าหาศัตรูทุกฝีก้าวทุกคนกระทำด้วยความระมัดระวังมันจะต้องไม่มีเสียงเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดกล้องเล็งในเวลากลางคืนที่ทำงานด้วยระบบแสงอินฟราเรดถูกยกขึ้นส่องอยู่บ่อยครั้งทั้งการหาศัตรูการหาที่กำบังและการตรวจตำแหน่งของคนข้างเคียง การลุกคืบหน้าไปเรื่อยๆบางครั้งได้ยินเสียงร้องของคนที่ได้รับบาดเจ็บแว่วมาให้ได้ยินแต่เสียงของคนเคลื่อนที่ยังไม่ปรากฏ เสียงร้องของมันคือความสาสมแก่ใจของพวกนักล่ารับจ้างใจนั้นอยากจะทำทารุณกรรมแก่มันให้หนักกว่านี้เสียอีกด้วยซ้ำไป เมื่อลุกต่ำลงมาได้กว่า100 เมตรตอนนี้อยู่ประมาณกึ่งกลางความสูงของหุบเขาเหลือระยะทำการยิงประมาณ400 เมตรจ่าดาวเหนือคิดว่าพอเพียงแล้วเพราะถึงอย่างไรเสียก็ควรจะเหลือระยะทางและเวลาสำหรับการถอนตัวอย่างสบายๆบ้างความคิดในเกมล่าสังหารเกิดขึ้นอีกจากมันสมองของนักฆ่าอาชีพอย่างหัวหน้าชุดดูมันเกิดความมันในอารมณ์เสียเหลือเกินจ่าดาวเหนือล้วงวิทยุไอคอมออกมาแล้วสั่งการทันที พวกเราฟังให้ดีตอนแรกคอยจ้องตรวจการไว้เฉยๆก่อนนะเดี๋ยวไอ้คนดีๆมันต้องออกมาช่วยขนศพคนตายกับช่วยคนเจ็บปล่อยให้มันออกมามากๆก่อนแล้วค่อยเริ่มยังไงยังไงงวดแรกน่าจะได้สัก10 คนคอยฟังสัญญาณก็แล้วกัน ทุกคนรับทราบโดยไม่ต้องทวนคำสั่งเพราะเรื่องแบบนี้มือระดับนักล่าสังหารไม่เคยทำเฟอะฟะหรือต้องให้ขายหน้ากันเลย กล้องเล็งทุกอันถูกเร่งวอลลุ่มขยายความสว่างเต็มที่จนสีม่วงในเลนส์สว่างโล่งแทบจะเป็นสีฟ้าอ่อนแต่ละคนพยายามกราดกล้องที่ติดอยู่บนหลังปืนไปรอบๆบริเวณอย่างช้าๆจดจ้องมองหาสิ่งที่เคลื่อนไหวหรือสิ่งแปลกปลอมตามที่กำบังต่างๆอย่างตั้งใจ การเล่นสงครามประสาทด้วยการรอคอยเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นเป็นเพียงกติกาการรบเบื้องต้นของมันที่ว่าเอ็งมาข้ามุดเอ็งหยุดข้าแย่เอ็งแย่ข้าตีเอ็งหนีข้าตามเท่านั้นเองแต่คราวนี้ไอ้แกวเวียดกงเหล่านี้มันกลับโดนกติกาเหล่านี้ซึ่งพวกมันเป็นคนตั้งกฎขึ้นมาใช้เป็นยุทธวิธีของพวกมันกลับมาทิ่มแทงพวกมันเองและมันก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าศัตรูของมันนั้นกำลังขอยืมยุทธวิธีของมันมาใช้มันเหมือนกับการเอาพริกจิ้มพริกเกลือจิ้มเกลือที่แสนจะแสบและเจ็บปวดตลอดเวลาการรบที่ผ่านมามันเคยพบแต่กับทหารไอ้น้องลาวซึ่งไม่ค่อยมีน้ำยาอะไรนักมาถึงคราวนี้มันกำลังรบกับผีเพราะมันไม่มีโอกาสเห็นตัวหรือได้ยินเสียงเอาเสียเลย เกือบครึ่งชั่วโมงของการซุ่มที่ต้องใช้การรอคอยในตอนนั้นทุกคนเริ่มปรับความรู้สึกอีกครั้งไอ้เวียดกงคนแรกเริ่มคลานสูงออกมาจากที่กำบังเตรียมเข้าหาคนที่บาดเจ็บมันจับทิศทางด้วยเสียงร้องครวญครางในการเข้าหาภาพที่เห็นในกล้องกลางคืนเห็นแล้วว่ามันใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเงียบและมั่นคงด้วยความใจเย็นใบหน้าส่ายไปส่ายมาค้นหาศัตรูตลอดเวลาแต่มันก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยท่ามกลางความมืดนั้น มันเพิ่งออกมาคนเดียวพวกนักล่ารับจ้างและยังปล่อยมันไว้อยู่ปล่อยให้มันชะล่าใจไทยคนนี้สามารถช่วยเหลือเพื่อนของมันได้คิดว่าเดี๋ยวคนอื่นก็ต้องออกมาอีกเช่นกัน ไอ้เวียดกงคนแรกเข้าถึงตัวเพื่อนที่ถูกกระสุนเจาะเข้าช่องท้องมันค่อยๆประคองเพื่อนให้ลุกขึ้นแล้วแบกขึ้นบ่าอย่างระมัดระวังไอ้คนแบกไม่พูดอะไรแต่คนถูกแบกต้องร้องขึ้นมาอีกครั้งคงจะเป็นเพราะการกระทบกระเทือนบาดแผลและมันคงเจ็บปวดจนทนไม่ไหวแล้วนั่นเอง คนเจ็บถูกแบกย้อนกลับไปทางด้านหลังที่มันมานั่นเองมันไม่ได้ไปเร็วนักเพราะคนแบกต้องระวังในการเดินที่อาจจะเกิดเสียงได้ เพียงไม่นานหลังจากไอ้คนแรกหายไปในแมกไม้ด้านหลังแล้วคนต่อๆไปก็เริ่มแทรกกายออกมาต่างมุ่งเข้าหาร่างของพรรคพวกที่นอนกลาดเกลื่อนอยู่ในสมรภูมิมีทั้งตายและบาดเจ็บชุดนี้มีทั้งหมด4คนที่ออกมาพวกนักล่ารับจ้างมองดูการปฏิบัติของพวกมันอย่างใจเย็นจ่าดาวเหนือเคี้ยวหมากฝรั่งมองด้วยความสมเพชเวทนามากกว่าที่จะมองด้วยความทึ่งที่เห็นความแปลกในการรบของพวกเวียดกงมองเห็นคนหนึ่งกำลังใช้เชือกมัดข้อเท้าคนตายแล้วใช้อีกปลายหนึ่งของเชือกผูกข้อเท้าของอีกคนหนึ่งรวมแล้วเชือกเส้นเดียวมันใช้สองปลายมัดศพสองศพเตรียมเอาศพออกจากพื้นที่การรบนั่นเอง ไอ้คนนั้นค่อยๆถอยหลังกลับพร้อมกับสาวเชือกที่ยังหย่อนอยู่กลับไปด้วยกระทั่งตัวมันเข้าไปอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่มันจึงเริ่มออกแรงดึงศพให้เคลื่อนตามไปมันดึงอย่างช้าๆด้วยพละกำลังมันต้องดึงอย่างใจเย็นเพราะไม่ต้องการให้เกิดเสียงโดยไม่จำเป็นลองแบบนี้ถึงจะมีเสียงหรือหากศัตรูจะระดมยิงมาก็คงยิงแถวๆบริเวณศพเพราะมีเสียงการเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้นไอ้คนดึงเชือกก็เลยจะยังปลอดภัยและสามารถเข้าที่กำบังได้ดังเดิม สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าไอ้เวียดกงเหล่านั้นไม่รู้เลยว่าศัตรูของมันอยู่ในทิศทางใดก็คือไอ้เวียดกงคนที่กำลังลากศพเพื่อนกลับนั้นมันอยู่ด้านฝั่งเดียวกับศัตรูของมันมันคงคิดจะหลบเฉพาะการโจมตีทางเครื่องบินเท่านั้นเอง มันใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะเอาศพทั้งสองหลบออกไปได้แต่มันก็คงเอาไปได้แค่ตรงจุดที่มันกำบังอยู่เท่านั้นแหละเพราะพื้นที่บริเวณนั้นทั้งหมดเกือบจะเหมือนกันต้นไม้ใหญ่ปกคลุมทึบแต่เฉพาะด้านบนแต่บริเวณพื้นล่างค่อนข้างจะโล่งเตียนพวกนักล่ารับจ้างยังคิดอยู่เลยว่าหากจะใช้กำลังทั้งหมดโอบล้อมเราค่อยๆเก็บเอาทีละคนยังสามารถทำได้เลยแต่พอมาคิดอีกทีก็ไม่อยากจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ถึงอย่างไรเพียงเท่านี้ก็เป็นการสร้างความเจ็บปวดอย่างสุดแสนสาหัสได้อยู่แล้ว ทั้งศพทั้งคนเจ็บถูกลำเลียงออกไปหลายคนแล้วไอ้เวียดกงเริ่มออกมาจากที่กำบังเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรในเหตุการณ์ตอนนั้นไอ้เวียดกง8คนโผล่ออกมาให้เห็นภาพร่างกายยังสมบูรณ์อยู่แสดงว่ามันประคองตัวรักษาตัวให้รอดพ้นจากการโจมตีของฮอสปุกกี้กันชิปได้ จ่าดาวเหนือเริ่มสั่งการทันที โอเคตอนนี้8คนใครเห็นไม่ครบบ้าง เป็นการตรวจสอบทิศทางการยิงของแต่ละคนคำถามแบบนี้ใครที่เห็นครบก็ไม่ต้องตอบเมื่อไม่มีใครตอบก็แสดงว่าบัดนี้เหยื่อสังหารทั้ง8คนเข้ามาอยู่ในทิศทางการยิงอย่างครบถ้วน ยิง จ่าดาวเหนือสั่งการทางวิทยุด้วยเสียงที่ดังพอจะเข้าไปในวิทยุได้พลันเสียงลมจากปากลำกล้องดังขึ้นร่างไอเวียดกง6คนล้มกลิ้งลงตรงนั้นทันทีกระสุนไม่ได้เข้าจุดสำคัญของร่างกายมันจึงยังไม่ตายไอเวียดกง3คนใช้กำลังที่เหลืออยู่ตะเกียกตะกายเข้าที่กำบังจนได้ ไอ้คนที่พยายามหลบเข้าที่กำบังโดนซ้ำเข้าไปอีกทีแรกมันไม่ตายเลยต้องตายเพียงชั่วพริบตาเท่านั้นคนที่เหลือหายวับไปจากกล้องเล็งทันทีเสียงสั่งการกันของพวกมันดังมาพอได้ยินเป็นภาษาเวียดนามมันคงจะบอกกันถึงแนววางตัวของฝ่ายโจมตีหรืออาจจะสั่งให้ดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับการตั้งรับการเข้าตีในครั้งนี้ จ่าดาวเหนือไม่มีโอกาสสำรวจกำลังที่เหลือของมันเลยเพราะการฝังตัวยังแนบสนิทต่อที่กำบังนั่นเองใจจริงนั้นอยากจะส่งคนสักด้านละ2คนทำการตีเอาแต่การที่มันไม่ยอมยิงตอบโต้มาเลยนั้นก็ทำให้การกำหนดแนวของพวกมันทำไม่ได้เลยไม่รู้ว่าจะโจมตีตรงไหนบ้างเลยตัดสินใจฝังตัวซุ่มนิ่งต่อไปอีก ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้งคราวนี้ดูจะนานกว่าครั้งแรกความเงียบมันเงียบกว่าปกติที่ควรจะเป็นแม้จะเชื่อว่าไอ้พวกเวียดกงยังไม่ได้ถอนตัวออกจากพื้นที่ก็ตามจ่าดาวเหนือคิดอยู่ว่าไอ้พวกเวียดกงมันคงไม่ซุ่มเงียบเหมือนกับพวกตนเป็นแน่แล้วมันกำลังทำอะไรกันอยู่กลยุทธ์แบบไหนที่มันกำลังจะงัดออกมาใช้อีกในการรบกับไอ้พวกเวียดกงนั้นจ่าดาวเหนือจับจุดอยู่อย่างหนึ่งว่าไอ้พวกเวียดกงมันจะเข้าโจมตีหรือเข้าทำการรบแตกหักนั้นก็ต่อเมื่อฝ่ายมันได้เปรียบในทางด้านชัยภูมิเป็นอันดับแรกเมื่อได้ที่ตั้งที่กำบังที่ได้เปรียบเราจะค่อยๆริดรอนกำลังของศัตรูให้ร่อยหรอลงทีละคนสองคนหรือรอจนกว่าคู่ต่อสู้จะอ่อนกำลังจนเกือบสุดแล้วนั่นแหละมันจึงจะเข้าประชิดตัว ในโอกาสนี้ก็คงเช่นกันเหมือนจะเป็นลางสังหรณ์หรือสัญชาตญาณก็สุดจะเดาจ่าดาวเหนือหันกลับไปมองทางด้านหลังสู่ด้านบนของเนินลูกนั้นแล้วสั่งการทางวิทยุทันที เฮ้ยพวกเรากลับไปตั้งรับด้านบนอย่างเก่ากูว่าตอนนี้ไอ้แกกำลังแยกกำลังเป็นสองพวกว่ะมันกำลังอ้อมขึ้นด้านบนของเราไอ้ปีกริมสุดคอยสังเกตให้ดีด้วยนะเว้ยระวังมันจะมาเดินร่วมทางกับพวกมึง จ่าดาวเหนืออธิบายเหตุผลสั้นๆจนเป็นที่เข้าใจพร้อมกับย้ำเตือนคนที่อยู่ริมสุดของปีกทั้งสองข้างซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นใครอีกด้วยกำลังทั้งหมดจึงเริ่มถอนทันทีโดยการใช้รูปขบวนหน้ากระดานเหมือนเมื่อตอนลุกลงมาหน้าใครหน้ามันต่างตรวจการเอาเองถ้าไอ้เวียดกงมันคิดจะโอบสองปีกต่อพวกนักล่ารับจ้างจริงนั้นก็เชื่อได้เลยว่าคงทำไม่สำเร็จเพราะทั้ง12คนคงขึ้นถึงส่วนยอดของเนินได้ก่อนและเมื่อนั้นการวางกำลังป้องกันได้รอบตัวจะทำได้หากไอ้เวียดกงจะลุกเข้าโจมตีคงต้องกลายเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟนั่นเอง กระทั่งทั้ง12คนถึงยอดเนินทั้งหมดกระจายกำลังเป็นวงกลมในระยะห่างกันประมาณ10เมตรจ่าดาวเหนือเดินตรวจที่ตั้งและเขตการยิงของทุกคนอย่างละเอียดอีกครั้ง เอาอีกสักเที่ยววะพวกเราแล้วค่อยถอนตัวเว้ย มันเป็นการให้กำลังใจกันเป็นอย่างดีในสถานการณ์เข้าด้ายเข้าเข็มแบบนี้การเข้าถึงจิตใจของคนระดับหัวหน้าชุดที่ควรจะมีให้ลูกน้องเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากอาการที่จ่าดาวเหนือเดินคุยกับทุกคนโดยไม่มีการกลัวเกรงการยิงจากศัตรูเลยนั้นสร้างความพอใจให้กับทุกคนเป็นอันมาก แล้วตอนท้ายจ่าดาวเหนือก็ไปปักหลักคู่กับจ่ายุทธพงศ์ พอหรือยังวยุทธเอาอีกหน่อยก็แล้วกันพี่ จ่าดาวเหนือไม่ออกความเห็นในคำตอบของจ่ายุทธพงศ์ คิดว่าเราขึ้นมาดักทางมันถูกหรือเปล่าวะ 100% เลยพี่ เอาจริงนะกูชักอยากกลับแล้วว่ะเริ่มหงี่แล้วว่ะจ่ายุทธพงศ์หัวเราะในลำคอเพราะเข้าใจในความหมายดีพอดีสัญญาณเตือนมาจากวิทยุจ่าดาวเหนือรับทันที ขึ้นมาแล้วพี่3คน เสียงรายงานของไอเล็กซึ่งอยู่ทางด้านตะวันตกของยอดเนิน ฆ่ามันเลยสิวะมึงจะเก็บไว้บูชาหรือไงเล่าจ่าดาวเหนือตอบไปแบบขวานผ่าซากไอเล็กไม่ถือความและรู้ดีว่าควรทำไงต่อไป พรมึงเอาซ้ายไอ้มนมึงเอาขวาเดี๋ยวกูเอาไอ้คนกลางเอง เสียงไอ้เล็กนัดหมายกับเพื่อนที่ประจำอยู่ข้างๆเป็นการแบ่งสรรปันส่วนเพื่อป้องกันความผิดพลาดไอ้เวียดกง3คนกำลังค่อยๆย่องขึ้นมาด้วยการเดินเบียดกับที่กำบังมาโดยตลอดบางครั้งมันยืนเต็มตัวบางครั้งนั่งย่อบางครั้งหมอบราบลงกับพื้นเคลื่อนที่อย่างช้าๆในทิศทางขึ้นสู่ยอดเนิน นักล่าสังหารเอากากบาทบนกล้องเล็งกลางคืนทาบลงบนส่วนหัวของมันอย่างพอดิบพอดีการเคลื่อนตัวอย่างช้าๆของมันไม่มีผลต่อการเล็งแต่อย่างใดระยะประมาณ100เมตรสำหรับการยิงลงต่ำไม่น่าจะมีปัญหา ยิง ทันทีที่สิ้นเสียงสั่งการจากไอเล็กปืนเก็บเสียงชั้นยอดจากกองทัพอเมริกันก็ทำหน้าที่ของมันกระสุนเจาะเข้ากลางกระหม่อมมันทั้ง3คนร่างทั้งร่างกลิ้งกลับลงไปอย่างไร้จุดหมายในทิศทางที่ค่อนข้างชันของพื้นภูเขาด้านนั้นเสียงร้องของมันดังก้องไปทั้งหุบเขาเสียงร่างกายกระทบของแข็งจนคิดว่าถ้าไม่ตายด้วยฤทธิ์ M16 มันก็ต้องตายด้วยความช้ำชอกภายในร่างกายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความเงียบอีกครั้งคราวนี้สงสัยอีกนานกว่ามันจะขึ้นมาอีกเผลอๆไม่ขึ้นมาแล้วมั้งพี่ นั่นคือความเห็นของจ่ายุทธพงศ์ ก็เป็นไปได้ว่ะแต่ถึงยังไงมันก็ต้องเกาะพวกเราไว้ก่อนแน่ คืนนี้พี่ว่ามันจะขึ้นมาอีกไหมคงไม่มาหรอกมั้งเพราะมันรู้แล้วว่ามันมาถึงที่หลังเราแล้วมันก็รู้ด้วยว่ามันมองไม่เห็นพวกเราแต่ถ้ารอถึงพรุ่งนี้นะเราออกเดินทางเมื่อไหร่มันสะกดรอยตามแล้วเอาตอนเราเผลอแน่แล้วพี่จะรอเจอมันตอนเช้าอีกเหรอใครว่าวะเอาแล้วพี่จะทำไงกลับสิวะเดี๋ยวนี้เลยเหรอเอามึงจะอยู่ก่อนก็ได้นะตามใจมึงจ่าดาวเหนือลุกขึ้นยืนเต็มตัวใช้เสียงเบาๆเรียกพรรคพวกแล้วออกเดินนำทันทีจ่ายุทธพงศ์ก็เลยต้องรับหน้าที่ล้างท้ายขบวนกับไอ้เล็ก ทิศทางการเดินถอนตัวใช้ทางเดิมบนสันเขาแห่งนั้นพวกนักล่ารับจ้างพอจะมั่นใจในความปลอดภัยได้โอกาสที่จะต้องจ้าเอ๋กับมันคงจะไม่มีแต่จ่าดาวเหนือก็ไม่ได้ประมาทเสียทีเดียวไอ้พรกับไอ้เปียกรับหน้าที่ลาดตระเวนนานำห่างออกไปกว่า50เมตรจุดหมายคือรังปืนกลกระบอกที่2เมื่อตอนกลางวันซึ่งมันพอจะมีความโล่งโปร่งจากไม้ใหญ่พอที่จะให้หอลอยตัวลงรับได้บ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยากอะไรแม้แต่การเรียกหอให้มารับเพราะประสิทธิภาพของวิทยุไอคอมทำงานได้ดีเกินคาดอยู่แล้วจ่าดาวเหนือไม่ลืมที่จะเอาปืนกล 12.7 มิลลิเมตรกระบอกนั้นติดหอกลับไปด้วยเลยส่วนไอ้กระบอกที่เหลือคงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอเมริกันมันก็แล้วกันถ้ามันจะเอาก็ให้มันมาเอาเองหรือถ้าจะให้พวกนักล่ารับจ้างมาเอาให้ก็ต้องจ้างกันอีกรอบปัญหาใหญ่ของพวกนักล่ารับจ้างทั้ง12คนตอนนี้ก็คือจะหาสถานที่สำหรับใช้จ่ายเงินที่ไหนดีเท่านั้นเองเพราะเงินรางวัลก้อนนี้ไม่ใช่ก้อนเล็กๆเอาเสียเลยมาเถอะอเมริกันเอ๋ยขอให้จ้างมาเลยนักล่ารับจ้างรับทั้งหมด